ฝึก burpee พุ่งหลังนะครับ แล้วก็ฟังโค้ชธงครับบ่นนะครับ <laughs> ก็คือเราออกกำลังกายเราก็ยังได้หาความรู้นะครับไว้ในตัวนะครับ ก็คือแนวทางผมนะครับ จริงๆอ่ะทำไมผมถึงให้ฝึก10ครั้งนะครับ แล้วก็พัก ไม่เกิน1นาทีแล้วมาใส่แล้วก็เซต5เซต6สมมติว่าเราฝึกกันหลายเซตแบบนี้ เราก็จะพักให้ยาวขึ้นนะครับ2นาทีเย็น3นาทีครับ ก็คือเนี่ยเราจะฝึกก็คือการเล่นกับเวลานะครับ ผมจะเล่นกับเวลาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ถ้าเราไปอัดผมยกตัวอย่างนะครับ มันทำได้นะครับ สมมุติเราจะอัดแบบ20ครั้งหมดแรงนะยกเขาสูงนะถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ แต่เราก็จะต้องพักให้นานขึ้นไง คุณจะเข้าใจไหมคุณก็จะต้องพักไป2-3นาทีนานขึ้น ดังนั้นก็คือ เราต้องการเล่นกับเวลานะครับ เราก็ต้องแบบให้มันพอเหนื่อยๆแล้วก็ ให้มันพอแบบหายใจพูดไม่เป็นคำๆอ่ะก็คือให้มันฟื้นไวนะครับ แล้วก็พักก็ใส่ได้อีกเราก็เล่นกับเวลาให้มันฝึกได้นานๆนะครับ เราต้องฉลาดนะครับ แต่ถ้าเราไปอัด ทีเดียวนะยกตัวอย่างอัดทีเดียว20ครั้งโอ้โหพัก ก็คือนี่10ครั้งมันพัก3นาทีอ้าว แทนที่จะได้พักสั้นๆพัก3นาทีก็เวลาพักนานเกินอ้าวพอกลับไปอ้าว ก็คือการฝึกมันเริ่มจะน่าเบื่อนะครับมันเพราะมันไม่ต่อเนื่องครับพักนานเกินผมถึงก็ใช้เทคนิคนี้ครับผมลองผิดลองถูกมาตัวเองนะครับผมใช้เทคนิคนี้10ครั้งพอแล้ว10ครั้งผมให้ทุกคนนะครับที่ฝึกกับผม10ครั้งพัก1นาที10ครั้งพัก1นาที10ครั้งพัก1นาทีนะครับสมมติว่าไม่ถึง10ครั้งสมมติว่าเราหมดแรงนะครับสมมติในกรณีที่เราได้8ครั้งวันนี้อ้าวแล้วก็ ดูก็คือเราพักหายเหนื่อยสักแป๊บนึงให้รู้สึกว่ามันเฟสกลับไปแล้วก็ไปอัดอีก2ครั้งให้ได้10แล้วก็พักเป็นระบบครับทุกอย่างมันมีแนวทางของมันครับถ้าคุณไปฝึกแบบเอาแบบโหดๆทีเดียวนะ คุณฝึกได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวคุณก็ พักนานหมดแรงก่อนเอามันความต่อเนื่องมันไม่มีนะครับ นี่ก็คือเทคนิคนะครับมันมีหลายเทคนิคมากที่ผมเอามาก็คือมันมีเยอะมากนะครับเราจะฝึกแบบให้หมดแรงทีเดียวก็ได้ แต่มันพักนานหน่อยอะไรมันมีก็คือทุกอย่างมันอยู่ที่สภาพร่างกายของคนคนนั้นนะครับและเป้าหมายนะครับแต่สภาพร่างกายเป็นหลักนะครับซึ่งจะดึงลดไขมันนี่ผมฝึกตอนท้องว่างนะครับ
ดังนั้นเราต้องฉลาดฝึกครับเราต้องเล่นกับเวลานะครับ
ในท้องไม่มีอะไรนะครับมีแค่กาแฟดำกับน้ำเปล่านะครับดูครับผม
HIIT ด้วยยืดเวลาด้วยครับ คือเดี๋ยวถ้าคนที่ว่าฝึกระดับโปรเขาจะฝึกอีกแบบหนึ่ง
ฝึกกันโหดกันค่อนข้างที่จะหนักนะครับมีกับหลายคนบอกว่าต้องกินก่อนฝึกไม่กลัวกล้ามหายไร้สาระมากครับ
มันจะมีการฝึกที่ค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับฝึกแบบ
อาหารเมื่อวานนะครับ
HIIT อย่างเช่นฝึกแบบเขาเรียกว่าสมิธนะครับการฝึกแบบนักกีฬาที่วิ่ง
อาหารที่คุณกิน พลังงานสำรองจากเมื่อวานไกลโคเจนมันยังหลงเหลืออยู่นะครับ
sprint คุณเคยเห็นคริสเตียโนโรนัลโดหรือเซอร์จิโอรามอสนักฟุตบอลระดับโลกไหม
คุณสามารถฝึก HIIT ได้มันเกือบเป็นชั่วโมงกล้ามมันไม่ได้หายง่ายๆนะครับ
ที่เขาวิ่ง 100เมตร sprint นะครับ วิ่ง100เมตรแล้วก็วิ่งจนหมดแรงนะอัดหมดแรงปุ๊บสมมติ 50 เมตรหมดแรงปุ๊บ
เคสที่ว่ากล้ามหายนะก็คือ คุณเดี๋ยวผมจะต้องอธิบายทีกล้ามเราไม่ได้หายง่ายๆ
เขาก็เดินกลับมาแล้วก็อัดอีกครับฝึกแบบ interval นะครับ
ที่ เขาใช้คำว่ากล้ามหายนะครับ
แบบนั้นที่จะค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับโหดมากๆครับแต่ว่าเรายัง
หมายถึงว่าแบบพวก ไอ้ก็คือนักเพาะกายอะไรประมาณนั้นที่ว่า
ความแข็งแรงกล้ามเนื้ออะไรของเรายังไม่ได้แข็งแรงมากมายดังนั้น
เขาต้องรักษามวลกล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อเขามีปริมาณที่เยอะนะครับแล้วก็คือเขาให้เปลี่ยนก็คือเขาจะฝึก
เราเป้าหมายเราลด ไขมันนะครับเราจะต้องเล่นกับเวลาให้เป็นก่อนกับสำหรับคนใหม่
การเดินแทน เขาจะไม่ฝึกแบบนี้นะครับอย่างพวกเรานะ
แต่ถ้าคือกล้ามเนื้อพื้นฐานความแข็งแรงคุณนะแข็งแรงมากแล้วนะ
คนธรรมดานะคุณบอกฝึกแทบตายไม่หายหรอก กล้ามหายก็คือคุณกินน้อยเกินครับกินสารอาหารไม่พอกล้ามมันถึงหายนะครับ
ผมแนะนำนะครับ คุณสามารถอัดได้เมื่อฝึกคุณฝึกมา2 ปีขึ้นอ่ะ
นี่ครับกล้ามเนื้อไม่ได้หายง่ายๆนะครับ
คุณสามารถฝึกแบบโหดๆได้เลยผมบอกเลย เพราะว่ากล้ามเนื้อคุณทนทานกับกรดแลคติกนะครับ
ก็ นี่ครับลองไปฝึกดูนะครับฝึกพุ่งหลังครับในท้องไม่มีอะไรสามารถฝึกอะไรได้โหดๆหนักๆไหมนี่คือคำตอบนะครับ
มันทำให้คุณฟื้นตัว ไวนะครับ แต่ถ้าว่าเหมือนกับเราคนใหม่นะครับฝึกแค่ 10 ครั้งแบบนี้ ขี้แตกแล้วผมบอกเลย แค่นี้ก็แย่แล้วครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปฝากดูครับรอยแรงครับ